เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knight Rebirth นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงวิธีการเก็บบี้ก็ตัวละครตอนนี้ตรงตู้แล้ว ซี หก แล้วอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถเก็บเพชรได้ อันนี้หมีจะบอกเทคนิคของหมีนะที่หมีรู้มาทั้งหมดนะครับอันดับแรกก็คือให้ไล่ทุก map นะครับ ให้ไปด่านไกลที่สุดในบ้านมันก็จะมี ruby แจกก็พวก map ฝันร้ายได้เจ็ดร้อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวก map ธรรมดาได้ประมาณ สามร้อย ห้าร้อยเนี่ยแหละ เห็นปะ map ตอนนี้ฝันร้ายจะมีอยู่ ยี่สิบ map ครับ เพื่อนๆไล่เก็บให้หมดเลยครับ ไล่ทำให้หมดเลย ก็อันนี้ก็ได้เพชรบานเลยครับ แบบแบบทั่วไปได้ไหมได้ครับผม แบบทั่วไปก็ได้เห็นไหม นี่ map ทั่วไปได้สามร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมด ยี่สิบ map ใช่ไหม map ธรรมดา ยี่สิบ map แล้วก็ map ฝันร้าย ยี่สิบ map มียังไม่ได้ไปต่อเลย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ติดอะไรนะเนี่ย เนี่ยอยู่ด่าน เอ่อ มาสิบหกหนึ่งมีก็ฟาร์มนี่ขี้เกียจ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวว่าจะทำคาย ซี หก แล้วเดี๋ยวหมีว่าจะปั้นให้จบยี่ ยี่สิบไปเลย แล้วก็พอแล้ว เหนื่อย สำหรับเกมนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นส่วนการหา ruby นะครับ คือการทำกิจกรรม โอ้โห มันจะมี quest โค้ด โอ้โห บานเลยครับเกมนี้ อ่ะ กดไปที่กิจกรรมนะครับ คือถ้าทำให้หมดเลย ยังไงยังไงก็เป็นในส่วนการเพชรฟรีนะครับ อะไรครับเนี่ย ไม่เคย ไม่รู้อะ ไม่เคยเล่นเซฟนอก แต่แน่ใจว่าโอเคครับ สู้ๆนะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนดันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆยังไม่ผ่านดันใช่ป่ะ ไล่ทำให้หมดเลยครับ ครั้งผ่านครั้งแรกมันจะได้เพชรหนึ่งร้อยอยู่แล้วนะ ก็พยายาม เอ่อ ลุยให้หมดนะครับ ต่อไปในส่วนหอคอย โอ้โห มีแจกเยอะครับ หอคอย มีเพชรพันหนึ่ง สองพัน แต่ด่านมันต้องไกลๆอะนะ ด่านพวกสองร้อยไม่แน่ใจยังแจกให้อยู่ป่ะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ หมีก็ยังไม่ได้ ยัง หมียังไม่ว่างแบบมานั่งถ่ายด่านอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็คงต้องเอาให้จบนะครับ หมีจำได้ว่าด่านประมาณห้าสิบ ร้อยหนึ่ง แปดสิบ แจกเยอะ แต่ตั้งแต่สองร้อยขึ้นไปไม่แจกก็หรอ ไม่เห็นเลยฮะ สองร้อยขึ้นไปน่าจะไม่มีแล้วแหละ ตอนนี้จบแค่สองห้านะครับ แล้วก็ได้ส่วนประดับ <laughs> โอ้ ได้แค่นี้อย่า อย่า <laughs> เพราะมันได้แค่นี้หมีถึงขี้เกียจไปตีไง ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นหอคอยก็ได้ ruby เยอะพยายามผ่านไปให้ไกลที่สุดนะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วน หอคอยบททดสอบที่หมีทำไกลแล้วลองไปดูได้เห็นนะ ได้ ruby บานเลยครับ อันเนี้ย ยังไงก็อย่าลืมมาทำนะครับ หมีก็ขี้เกียจไปเก็บแต้มก็แค่นี้พอแล้ว อ่า ต่อไปก็คือการฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดสมมุติไม่มีอีเวนท์ที่แบบเป็นกล่องพระจันทร์ฟาร์มอย่างเงี้ย หมีจะไม่ซื้อเกิน แปดสิบ เลยนะ อย่างตอนเนี้ยมันไม่มีอีเวนต์ฟาร์มข้างนอกใช่ป่ะ หมีก็ไม่ซื้อเลย หนึ่งร้อย หมีซื้อแค่ แปดสิบ ครับ แปดสิบ เนี่ยใช้กำไร ruby คือ เจ็ดร้อย ถูกป่ะ เพื่อนๆก็เก็บดีครับ ถูกป่ะ เอ่อ เจ็ดร้อย สิบวันก็ เจ็ดพัน แล้วใช่ป่ะ หนึ่งเดือนเท่าไหร่ สองหมื่นหนึ่ง แค่นี้เห็นป่ะ เพื่อนๆเก็บ ruby ไว้ไว้ได้เลยครับ โหกว่าตัวใหม่จะมาก็ไม่ต่ำกว่า สองสาม อาทิตย์อะ ถูกป่ะ เราก็แน่ๆๆครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยประมาณ สองสาม หมื่น ถ้าเราไม่เอา ruby ไปใช้อย่างอื่น หมีพูดถูกไหมครับ แล้วเราก็ไปทำอะไรครับ กิจกรรมเนื้อเรื่องอะไรพวกเนี้ย ผ่านด่านมันก็จะมีแจกครั้งแรกอยู่แล้วอะ ก็พยายามทำครับ อ่าต่อไปเป็นส่วนสมุดภาพถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆที่เปิด
อยากอ่านอะไรเพิ่มไหม
เปิดตัวละครตัวแรกอ่ะคือที่เราไม่มีอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีคำสั่งมาเก็บครับ จะได้เพชรประมาณหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบนั่นแหละประมาณนี้นะครับ
อยากอ่านอะไรเพิ่มไหม
แต่ว่าหลักๆอ่ะการได้เพชรจริงๆอ่ะมันคือการฟาร์ม Ruby เนี่ยแหละซื้อแค่แปดสิบในการฟาร์มแล้วก็อย่าลืมซื้อรายเดือนด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะ ลงทุนรายเดือนสักนิดนึงฟาร์มไปมันมีแต่ได้กับได้อยู่แล้วเอ่อการหา Ruby ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละหลักๆเนี่ยที่มันได้เยอะเนี่ยก็คือการฟาร์ม Ruby ประมาณแปดสิบครับหนึ่ง สองคือการไล่อีเวนต์ไล่อีเวนต์ map เนี่ยอย่างที่หมีบอกเนี่ยทำให้หมดเลยครับเนี่ยเพชรห้าร้อยเพชรเจ็ดร้อยเนี่ยเก็บให้หมดเลยทุกด่านตั้งยี่สิบ map ถูกปะเนี่ยเก็บโอ้โหทุกด่านยี่สิบ map อย่างต่ำก็สองหมื่นนะหมีพูดถูกปะก็แค่นี้ครับอ่าสุดท้ายแล้วก็คือการไถด่าน Raid Boss นั่นเองนะครับด่านที่เรายังไม่ผ่านเนี่ยบ้างมันจะได้เพชรหนึ่งร้อยนะครับทำให้หมดเลยครับถ้าว่างก็ทำเลยครับไล่ทำเลยหมียังไม่ได้ไปหมียังไม่ได้ทำเลยมั้งไอเอ่อวัววัวกับมังกรหมียังไม่ได้ไปทำต่อเลยครับเพราะว่ามังกรหมีก็คงไม่วัวเอาแค่นี้เซ็ตขี้หมีตันแล้วไงตันตั้งสามตัวหมีเลยไม่รู้จะไปตีทำไมเนี่ยแหละครับเนี่ยเพื่อนๆก็ไล่ให้หมดเลยครับเห็นปะเออมันดูเหมือนน้อยใช่ไหมแต่ว่าสิบดันสิบดันก็พันหนึ่งไงถูกปะก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปด้วยครับส่วนไฮด้านี่ผ่านหมดแล้วมีอะไรอีกไหมสำหรับการหา Ruby อืมไม่มีแล้วแหละหลักๆมันมีแค่นี้แหละส่วนใหญ่ช่วงแรกหา Ruby ง่ายมากครับอ๋อเดี๋ยวยังมีอีก arena เออมีเอรางวัลบรรลุนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอ้โหได้เยอะนะสามร้อยห้าร้อยหกร้อยเนี่ยอย่างน้อยเพื่อนๆควรจะผ่าน หกพัน ครับเพราะได้เพชรเยอะมากเนี่ย สองพัน พันหนึ่ง พันห้า พยายามผ่านครับตรงนี้สำคัญอ่ะต่อไปในส่วนเอ่อรางวัลเบตเตอร์เลตนะครับหมีก็ยังไม่ถึงเลยเพราะว่ามันใช้หลายทีมหมีก็ยังจัดยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับก็คือพยายามเพื่อนเพื่อนเพื่อนพยายามเก็บคะแนนให้ถึงครับเห็นปะถ้าเกิน สามพันห้าร้อย ก็ได้ สองพัน ถ้าเกิดเกิน หกพัน ก็ได้ต้อง สามพัน โอ้ยิ่งสบายอันนี้มีรวบรวมทุกอย่างนะสำหรับการหา Ruby มีคิดว่าถ้าเกิดตัวใหม่ยังไม่เข้าอย่างเงี้ยยังไม่น่าสนใจหนึ่งเดือนเพื่อนๆสามารถหา Ruby ฟรีๆอยู่แล้ว สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ถูกไหมครับอย่างตอนเนี้ยเออใครหมีขาดแค่ตัวเดียวหมีก็ไม่จำเป็นแล้วครับหมีก็จะเก็บ Ruby ยาวเนี่ยกว่าจะตัวใหม่จะมาก็คงมีดองไว้ สองสามหมื่น แล้วก็ถ้าเกิดเปิดครบหนึ่งร้อยวันนะคิดว่ากิจกรรมแทชุน costume ของแทโอน่าจะมานะแต่ว่าตอนนี้แทโอก็ตกดาวไปเยอะแล้วเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าจะเพื่อนๆจะเปิดอยู่หรือเปล่านะครับนี่
เปรียบปราณสายลม
ถ้าเป็นเกาหลีอ่ะครบรอบหนึ่งร้อยวันจะมีกิจกรรมแทชุนใช้เพชรอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เผื่อใครจะเปิดนะครับแต่ตอนนี้แทแทโอก็ตกตกเทรนไปเยอะเหมือนกันนะประมาณนี้
ฉันคือตัวแทนของลิขิตจากสวรรค์
แต่มีแนะนำว่าให้ดองเพชรไว้เยอะๆครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น เรามีเพชรเยอะตัวมาใหม่เราตุ้ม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  ซี หก ก็จบเลยดีกว่าใช่ไหมครับประมาณนี้อ่ะขอให้คนเล่นเกม Seven Knights Rebirth มีความสุขอ่ะแล้วเจอกันนะครับ